สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่KanaKiss และในวันนี้นะคะคะน้าเนี่ยก็มีของเล่น cute ๆค่ะ มารีวิวอีกแล้ว ถ้าใครเนี่ยชอบเล่นตุ๊กตาหรือว่าชอบสะสมตุ๊กตาเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอน นี่เลยค่ะของเล่นเซ็ตตุ๊กตาจิ๋ว My Mini Mixie Q's นะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ก็จะมีหลายแบบให้เราเนี่ยเลือกเล่นเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูความน่ารักของเจ้า My Mini Mixie Q's กันเลยนะคะ ว่าในแต่ละแบบเนี่ยมันจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลย มากันที่อย่างแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นเจ้ากล่องเล็กๆ แบบนี้นะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ เจ้ากล่องนี้นะคะก็ชื่อว่า My Mystery Box นะคะ ก็ในกล่องนี้ก็จะมีเจ้า My Mini Mixie Q's เนี่ยนะคะ 2 ตัวด้วยกันนี่แบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยได้เลือกลุ้นมาสะสมค่ะ ซึ่งตุ๊กตาในกล่องนี้นะคะ ก็จะแบ่งระดับเลเวลเนี่ยเป็น3เลเวลค่ะ นั่นก็คือ Everyday Special แล้วก็ Ultra Special นะคะ ซึ่งก็จะหายากตามลำดับค่ะ ตื่นเต้นจังเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดกันเลยดีกว่า ชง โอ้ นี่เลยเวลาแกะออกมานะคะ เขาก็จะมีถุงแบบนี้ให้ค่ะ ก็ในนี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะ แกะเลยฟึบโอ้ เทพมากโอ้โห นี่เลยได้2ตัวจริงๆด้วย โอ้ยน่ารักสุดๆอ่ะ ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนทรงผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ ชุบนี่เลยค่ะ นี่ไงมันสามารถถอดเสื้อผ้าแบบนี้ได้นะคะ ก็คือสามารถสลับเสื้อผ้าใส่กันได้ค่ะ โห น่ารักสุดๆเลยอ้ายทำไมตอนนี้ฉันหัวโล้นล่ะ โอ้โห ดูไม่สวยเลยนะเนี่ย ใส่ผมให้ทีสิ ฟึบชดาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห พอมีทรงผมแล้วนะคะ น่ารักขึ้นเป็นกองเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีใบแนะนำมาให้ค่ะ ว่าในแต่ละตัวนะคะ ของตุ๊กตาเนี่ยชื่อว่าอะไรแล้วก็เป็นเลเวลไหนนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เราเนี่ยได้กันมาเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ ของคณะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เขาเขียนว่า Purple Stars นะคะ ก็จะเป็นเลเวลที่เป็นสีเหลืองค่ะ สีเขียว Everyday สีเหลือง Special สีชมพู Ultra Special นะคะ ดังนั้นเจ้าตัวม่วงที่เราเนี่ยได้มาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง Special นั่นเองค่ะช่อต่อมานะคะตัวที่ 2 ค่ะ เขาชื่อว่า Paris Chopper ค่ะ เป็นสีเขียวซึ่งก็เป็นเลเวลของ Everyday นั่นเองค่ะ กล่องที่ 2 มาแกะกันค่ะ อ๋อมีตัวหนึ่งค่ะ เป็นนางเงือกด้วยนะ โอ้โห น่ารักสุดๆเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ดูโป๊เปลือยอยู่นะ โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น mermaid นะคะ ตัวเขียวๆ <laughs> ตัวต่อมา ตัวผู้ชายนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชาย ใส่เสื้อผ้ากันเถอะ เอ๊ะ ใส่ยังไงนะ อ๋อ นี่ ฟึบ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ทรงผมให้เขาด้วยค่ะ ซิงโอ้โห แค่นี้ก็หล่อระเบิดเลยค่ะ สวัสดี สวัสดี ฉันน่ารักกันไหมล่ะ ปิ้งสำหรับเงือกนี่นะคะ ก็จะชื่อว่า Mermaid เลยค่ะ ตรงตัวเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเลเวลที่เป็นสีชมพูด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็น Ultra Special นั่นเอง ส่วนเจ้าหัวเหลืองนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Surfer Boy ซึ่งเป็นสีเขียวก็เป็นเลเวลแรกก็คือ Everyday นะคะ ต่อมามาเปิดกันกล่องที่ 3 เลยนะคะ ซึ่งกล่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์ 2 นั่นเองค่ะ มาเปิดกันเลยดอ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  ลุ้นๆจะได้ตัวอะไรเนี่ยชื่อพร้อมนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวสีชมพูทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้เขาก็ใส่เสื้อมาให้อยู่แล้วนะคะ ฟึบ แต่ที่จริงมันก็เปลี่ยนได้นั่นแหละ ฟึบ น่ารักสุดๆพร้อมได้แล้วค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Pink Macaroon นะคะ เป็นสีเหลืองก็คือ special level ระดับ 2 นั่นเอง ส่วนเจ้านี้นะคะก็ชื่อฟลามิงโก้ค่ะ เป็นเลเวลสีเหลืองเหมือนกัน พามาที่กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันว่าจะได้ตัวไหนนะคะ เปิด ลุ้นมากๆเลยนะคะ เฮ้ โอ้ เดี๋ยวเราเนี่ยมาใส่ทรงผมกัน ฮึบใช่เลย น่ารัก 1 2 3อึ๊บ มาแล้วแม่สาวน้อย น่ารักสุดๆเลย ตุ๊กตาผิวสีตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Selfie Girl ค่ะ โอ้โห นี่เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย นึกว่าผู้ชาย ก็เป็นสีเขียวนะคะ เป็น Everyday ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็น Hawaii Girl ค่ะ เลเวล 1 เหมือนกันค่ะ เย้ ชามาที่อันต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเซตเลยค่ะ นี่ เซตนี้นะคะมีชื่อว่า Love Fashion Pack ค่ะ ซึ่งเซตนี้นะคะก็จะให้น้องๆเนี่ยสนุกกับการ Mix and Match Fashion แล้วก็การเปลี่ยนทรงผมเสื้อผ้าได้ถึง 8 แบบเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตุ๊กตาเซอร์ไพรส์เนี่ยให้เราเนี่ยลุ้นอีกนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะดูกันเลยดีกว่า คำถามนี่นะคะก็จะมีตุ๊กตาให้เราเนี่ยทั้งหมด 4 ตัวค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมให้อีกอย่างละ 8 แบบค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เขายังมีนี่เลย เขาเรียกว่า Curly Coupe นะคะ ซึ่งจะเป็นกระเป๋านะคะ ให้เราเนี่ยพกพาเจ้าตุ๊กตาตัวน้อยของเราเนี่ยไปด้วยค่ะ ก็คล้ายๆกับเป็นพวงกุญแจนะคะ เดี๋ยวคณะเนี่ยก็จะมาใส่ให้ดูทีหลังละกันค่ะ ชอบแล้วก็ยังมีตุ๊กตาเซอร์ไพรส์อีกนะคะ โอ้โห แบบว่าคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่าค่ะ ทั้ง 8 แบบนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหน ตัวที่ 1 ฟึบ 2 3 4 5 6 7 ชุดสุดท้าย 8น่ารักทั้ง 8 ชุดเลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะถุงปริศนากันดีกว่าค่ะ ว่าเราเนี่ยจะได้ตุ๊กตาตัวไหนนะคะ ฟึบ ปิ้ง อุ้ยน่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นตัวแบบหมีเฮ้ยน่ารักสุดๆค่ะอ๋อและนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีที่คณะบอกค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า Curry Coop นะคะ ซึ่งเขาเอาไว้เก็บเจ้าตุ๊กตานะคะ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะพกไปไหนมาไหนค่ะ แบบนี้นะ ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝาฟึบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเนี่ยก็นำไปห้อยเป็นพวงกุญแจได้เลยค่ะ พกไปนู่นไปนี่นะคะ ห้อยกับกระเป๋าก็น่ารักดีค่ะ ชาต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเซตอีกแล้วนะคะ ก็คล้ายกับอันเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ว่าคนละเซตกันนะคะ เซตนี้ชื่อว่า Sun and Surf Fashion Pack ค่ะ หูอันนี้นะคะ Curry Coupe เนี่ยเป็นสีเหลืองด้วยสวยมากๆเลยพร้อมนี่นะหน้าตาของเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ น่ารักสุดๆ ว้าวมากมายเลย เดี๋ยวเราเนี่ยมาประกอบร่างนะคะ ให้กลายเป็น 8 แบบ 8 สไตล์กันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8ใส่ได้ตามจินตนาการเลยนะคะ จะปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมยังไงเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนตัวกันได้เลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะตัวพิเศษนะคะที่ได้มากันเลย ว่าจะได้ตัวไหน ชุบ ได้เป็นตัวแบบว่าตัวสัตว์อีกแล้วนะคะ อันนี้หน้าตาเหมือนหมีโคอาล่าเลยค่ะ ใช่ไหมนะ น่าจะใช่ค่ะ เอ้น่ารักสุดๆ ชุ่งเอาไว้ห้อยกระเป๋าค่ะ ทำต่อมานะคะ คณะก็จะรีวิวเซตนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นเซต My Mini Mixie Q's นะคะ ที่มาพร้อมกับเพื่อนสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก โอ้โห นี่เลยมันคือเจ้าบ็อกบ็อกนั่นเองค่ะ นี่ แล้วก็ตุ๊กตาเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งตัวค่ะ โอ้โห เป็นยังไงนะ แกะดูดีกว่า พร้อมได้แล้วหนึ่งตัว ปิ้งมนุษย์ตัวที่สองชานี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าบ็อกบ็อกค่ะ โอ้โห มันน่ารักมากเลยนะคะ นี่ใส่แว่นด้วย โอ้โห มันเล็กมากเลยค่ะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะตุ๊กตาเซอร์ไพรส์กันนะคะ คึบ ตัวอะไรเนี่ย เหมือนเต่าทองเลยค่ะ เอ๊นี่มันชุดเต่าทองนี่นา ใส่ผม ฟึบ น่ารักมากเลยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ ชามาที่เซตต่อไปเลยค่ะ เซตนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่าเซต mini room ค่ะ ซึ่งในหนึ่งเซตนี้นะคะ ก็จะมีตุ๊กตาพร้อมชุดและผมมาให้ 2 ตัวด้วยกันค่ะ พร้อมด้วยตัวตุ๊กตาเซอร์ไพรส์1ตัว แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งห้องหลากหลายเลยนะคะ ซึ่งห้องตัวนี้นะคะก็จะเป็น Pet Store Mini Room ค่ะ ก็จะเป็นร้านสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ ก็อาจจะเป็นร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะมีน้องหมาด้วยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการประกอบห้องกันนะคะ ก็จะต่อเข้าไปตามรอยเขาเลยค่ะ ต่อมาก็จะมาวางของต่างๆนะคะ จัดตกแต่งให้สวยงามค่ะ ให้เหมาะกับการเป็นร้านขายของสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่อันนี้เป็นแคชเชียร์วางตรงนี้เลย ประกอบพนักงานก่อนฮึบ นี่เลยเทียบให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ ว่าเหมือนกันแค่ไหนโอ้โหน่ารักสุดๆเลย เอาละค่ะมาถึงสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการเปิดตัวเซอร์ไพรส์นั่นเองค่ะ ว่าเราเนี่ยจะได้ตัวไหนนะ เปิดกันเลยปึ๊บ อุ๊ยนี่ตัวอะไรอะ่ะ เหมือนผีเสื้อเลยแฮะ คณะว่าน่าจะเป็นผีเสื้อนะ เพราะว่าด้านหลังเขาเนี่ยมีปีกด้วยค่ะ ทำมาที่เซตสุดท้ายที่จะนำมารีวิวในวันนี้แล้วค่ะ เป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เขาเรียกว่า Play Set ค่ะ เย้ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไร Play Set นี้นะคะก็จะให้น้องๆเนี่ยสนุกกับสถานที่ต่างๆ ห้องต่างๆ ในกล่องสี่เหลี่ยมที่สามารถพับเก็บได้ค่ะ และเซตที่นำมารีวิวก็คือ Aquarium Play Set ค่ะ สนุกกับจินตนาการแห่งโลกใต้น้ำทอมโอ้โห อลังการมาก นี่มันจะเป็นกล่องที่พับเก็บได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองเล่นกันดีกว่า โอ้แบบนี้นี่เอง น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะ MyMiniMixieQs อันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องจัดวางอุปกรณ์ก่อนค่ะ ที่เหลือ แกะออกมา มาแต่งตัวกันให้เรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ไปดำน้ำนะคะ ดังนั้นเขาต้องอยู่แถวๆนี้ค่ะ เพนกวิน เพนกวินอยู่ตรงนี้ โอเค ชุบ อันนี้เป็นเต่านะคะ แต่มันสามารถเล่นได้นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถนำเจ้าเพนกวินเนี่ยมาเล่นสไลเดอร์ได้ค่ะ โดยการที่เราเนี่ยนำเจ้าขาวๆนี้นะคะ มาปักลงไปตรงก้นของเพนกวินค่ะ อึ๊บ นี่แบบนี้นะ แล้วก็วางเจ้าเพนกวินลงไปแบบนี้ค่ะ สไลด์ 1 2 3 ฟิวแบบนี้ <laughs> และตรงนี้นะคะก็สามารถหมุนได้ค่ะ แบบนี้ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้แกะตัวนี้เลย แกะกันฟึบ จะได้ตัวอะไรนะ โอ้โอ ชุม ใช่และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ My Mini Mixie Q's นะคะที่คณะเนี่ยรีวิวในวันนี้ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นตุ๊กตาที่น่ารักมากๆ ควรจะมีสะสมไว้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว My Mini Mixie Q's ค่ะ คณะบอกเลยนะคะว่าเป็นของเล่นที่น่ารักมากๆเลยค่ะ คณะเล่นแล้วเนี่ยยังชอบเลยนะคะ หวังว่าน้องๆเนี่ยคงจะชอบเหมือนกันนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้เลยค่ะ ที่ร้าน Toys R Us ทุกสาขานะคะ และรวมถึงแผนกของเล่นตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆด้วยค่ะ เช่น ห้างเซ็นทรัลเดอะมอลล์โรบินสันรวมถึงสยามพารากอนนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นเหมือนพี่คณะนะคะ รีบไปหาซื้อมาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคณะเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe คณะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากคณะค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ